นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรก็มีโชคมาไปจังไดมาจังไดว่าจังไดล่ะ นะ
เอาของบำรุงมาถวายพระอาจารย์นี่แล้วครับ
เอาสาธุสาธุ
FC เพิ่นฝากมาครับ
บ่อ๋อ
แล้วก็ FC เพิ่นฝากทำบุญมานำ 2,000 ครับพระอาจารย์ครับ
เอาสาธุสาธุ
อันนี้แบนครับพระอาจารย์
บ่เออ
ครับรอบหน้านาสิได้เป็นกลมอยู่ครับ
บ่
<laughs> รอบนี้เอาแบนไปก่อนเนาะ
บ่เออเอาแบนมาก่อนบ่อ่ะขอบนั่นหลายๆจ้ะญาติโยมที่ส่งมาให้
ครับ อันนี้ทางที่เพิ่นทำบุญมาก็ถวายพระอาจารย์ไว้ครับผมสาธุ
สาธุสาธุรับพรบ่
เดี๋ยวรับพรจักหน่อยก็ได้ครับผมอาจารย์ครับ
เอามาอ่ะเดี๋ยวรับพรเลย ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังสาธุ
สาธุอนุโมทนานำ FC นะครับเนาะโอ้เพิ่นก็เป็นห่วงสุขภาพพระอาจารย์นำครับทั้งผู้บอกว่าซื้อหมากไม้แน่ซื้อนี่แหละครับ แบนแน่แคลเซียมแน่ <laughs> เกลือแร่ว่าซั่นครับพระอาจารย์
แม่นนี่เกลือแร่ดีดิ
เกลือแร่แต่ว่าผมเอามาแล้วครับ
สีส้ม
ไอ้
เกีย
เกียร์บ้านดุง <laughs> มีอยู่4 โลครับอาจารย์
เกียร์แร่แล้วว่าจะมัดคุณพวกนั้น
เอาตอนนี้พระอาจารย์ครับ
ว่า
สองคืนนะที่ครับผ่านไปมีอหย่างไหมเนาะแนวมาเนาะครับ
บ่มีหยัง
ฮะ
บ่มีหยัง
เอาคือสิบ่มีหยังครับอาจารย์
เอาสิว่างได้ซั่นน่ะบ่มีท่านได้มีดิ
โอ้ตั้งแต่เทวดามาก็จบเลยบ่ครับ
ท่านได้มาเลยปู่ก็บ่เห็นท่านได้มาเลย
บ้าหรือว่าสิจังไดเนาะวันนี้สิเน้นที่ย้ำแล้วบ่หรือจังไดบุ้ยพระอาจารย์ครับ
ฮะ
เฮ็ดจังไดสิฮอด10 นาทีซั่นน่ะ
เอ้าสิเฮ็ดจังไดซั่นน่ะนั่งไห้ซั่นตัวซั่นเอาก็เพิ่นทันได้มาเพิ่นทันได้เนี่ยมันก็มีอยู่ส่ำนี้แหละ
มีแต่ของเก่านี่เนาะครับ ว่าก็
แต่ซ้ำนี่แหละ
แสดงว่ารอบนี้หลังจากที่ปู่เอากุ้งมาให้แล้วนะครับ ตีเป็น 509 กับ 19 แล้วปู่ตาปะขาวก็มาเขียนให้แล้ว 802 นะครับ ล่าสุดนะครับ ก็คือที่เทวดา ชุดขาวใส่ชฎาเหาะลงมาที่โบสถ์ นั่งสมาธิเนาะ มาในท่านั่ง
น่ะ มีซ้ำนี่แหละ เพิ่นได้เปลี่ยน
อยากแล้วบ่กำแพง เพิ่นถาม พระอาจารย์ว่าอยาก
มาพระสิบ่อยากเนาะ เหลืออีกข้างเดียวนึงเนาะ
<laughs> เอาไป ตัวเลขปรากฏอยู่ที่เท้า
มันก็สิลงล่างตัวเนาะ กันว่าอยู่เท้าเนาะ
37 นะครับ แต่ว่าอยู่ข้างละตัวนะครับ อยู่ข้างละตัว ข้างซ้ายตัวหนึ่ง ข้างขวาตัวหนึ่ง เลข 37 นี่ แต่ว่าเทวดาที่ผู้เพิ่นมาบอกมาหาพระอาจารย์ เพิ่นก็ได้เว้าว่า 37 อยู่นะครับ บ่ได้เว้าว่า 73
บ่ได้ว่านั่นหรอก
ครับ ล่างอย่างเดียวห้ามกลับนี่ พระอาจารย์บอกหรือว่าเพิ่นบอกครับ
<laughs> เฮาบอก
โอ้ย พระอาจารย์ <laughs> พระอาจารย์บอกบ่
เอา มันก็ลงล่างเนาะ เพิ่นว่าอยู่ตีนเนาะ
บ่ โอ้
อยู่ตีนมันก็อยู่หม่องเดียว ก็ว่าล่างอย่างเดียวล้วนแล้ว
โอ้ ล่างอย่างเดียวห้ามกลับนี่คือพระอาจารย์บอกเอง เอาเด้อครับ บาดนี้มารอบที่แล้ว แอดก็ลืมถามพระอาจารย์ ว่าล่างอย่างเดียวห้ามกลับนี่ อันเป็นเทวดาเพิ่นเว้าหรือว่าจังใด สุดท้ายแล้ว พระอาจารย์ไข่บอก
เพิ่นสิว่าห้ามกลับเนาะ อยู่หั่นเพิ่นสิรู้จัก เออ
<laughs>
เพราะว่ามันว่าเอาลงมาจังซี่แล้วนะ มันก็เลยบ่จังซี่ ก็เลยว่า
ครับ
จังซี่นะ ก็บอกอยู่ดอก ก็ว่าจะ อันที่ว่าห้ามกลับคือว่านี่ คือว่ากลับกับกลับย่านนั่นน่ะนะ เน้นๆ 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 ตัวนี้นะ ว่าจังซี่นะ
ครับ แต่ว่าผมได้มาแล้วที่ครับอาจารย์ หา 802 บ่ได้ครับ นี่แหม ได้ 37 มาแล้ว ได้ 302
โอเค แม่นแม่นละ
ไม่กลับเนาะ ผมก็เลยเอา 37 73 มีอยู่ แต่ว่าบ่เอา เพราะว่าอาจารย์บอกว่าห้ามกลับพะนะ
บ่ให้เอา
อ๋อ ถ้ามันออก 73 เลยครับ เฮ็ดจังได
ก็มันออก ก็มันออก 73 ก็มันออกตัว
โอ้ยเนาะ อาจารย์ครับ
เอา อันนี้เฮาก็ว่าก็จะไปนั่นซื่อ เฮาก็ไปก็พิจารณาเอาตัว ซื้อผู้ซื้อก็ได้เนาะ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็สิว่าเพิ่นจะกลับ เพิ่นก็สิบัดสิมา อาจารย์ไม่ให้กลับเนาะ บัดสิว่าอีกละ
ครับ แต่ว่าพระอาจารย์ ผมเห็น 922837 ผมก็เลยเอามา
เอาโลด
งวดที่ผ่านมานี่ รางวัลที่ 1 มันออก 922605 นี่ครับพระอาจารย์
บ่
ครับ พอดีผมเห็น 922 เอ้า รางวัลที่ 1 ตัวนี่
บ่ โอ้โห
ครับ
แบ่งให้เด้อ
บ่แม่น หมายถึงว่าอันสามตัวหน้ารางวัลที่ 1 งวดที่แล้ว ก็เลยหยิบมาครับ แต่ว่า 02 นี่ได้แต่ 302 802 บ่มี มีแต่ 820 นะครับ ผมก็เลยเชื่อปู่เอา 02
โทรมาบอก ไลน์มาบอกเนาะว่า 02 ซื้อบ่ได้แล้ว อยู่บ้านเต็มแล้วว่าซั่น
02 แม่นบ่ครับ
ก็ลงไปที่แรกพุ้น
จักมันเลขอีหยังคือกันครับผมอาจารย์
จังว่า 02
เอา ถ้ารางวัลที่ 1 ออกมา 968302 แล้วนี่ครับอาจารย์ กำแพงแล้วแน่นอน
เอฟซีทุกคนมาหาคนมีโชคเลย
<laughs> ผมสิบ่ให้พระอาจารย์ได้ยากนำเลยกำแพงที่เหลืออยู่นี่
โอ้โห บอกว่าจะนอกบ้านเลยนะ
968302 เนี่ย ถ้าออกรางวัลที่ 1 มานี่ครับอาจารย์ ครับ
บ่ทันได้เปลี่ยน บ่ทันได้เปลี่ยน บ่ทันได้มีมาหยังเดี๋ยวนี้
ถวายวัดสุริยาเย็นเลยครับ ล้านหนึ่งเลยครับ
ถวายวัด โอ้
สร้างกำแพงดีครับ
ได้ใส่บ่
ถวายให้พระอาจารย์สร้างกำแพงกันดี
บ่
ครับ
มันว่าถวายวัดมันพระอาจารย์บ่ค่อยได้ใส่นะ
เอา ก็พระอาจารย์บ่อยู่วัดบ่ครับ <laughs> ก็พระอาจารย์ก็อยู่วัดคือเก่าหั่นตั๊ว
เออ ก็อยู่นี่แหละ
ครับ แต่ว่าก็คือว่าหั่นล่ะเนาะครับ มันหวังยาก ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าบุญบ่หลายอีหลีก็ได้ยากอยู่ดอกครับ ก็เบิ่งแต่ว่าปู่เพิ่นสิเห็นใจบ่
อันบนจะฟ้าวปานใดนะ ซื้อไว้โลด แต่ว่าซื้อไว้นะ แต่ว่ามันจะได้มาสรุปซื่อๆ จังซี่นะ
รอปู่มาเน้นแม่นบ่ครับ ในส่วนของบน
ก่อน
ครับ แต่ว่า 37 นี่ล่าง
37 นี่
ซื้อไว้โลด ถ้าพ้อลอตเตอรี่หยิบ เผื่อมันมา
เพราะมันยากมัน บัดสิว่าไปปลายมันซื้อบ่ได้จังซี่นะ
อ๋อ ครับ แต่ว่าลอตเตอรี่ยังมีหลายอยู่ครับ ใน 37 น่ะครับ แต่ว่าผมหยิบมาได้แค่นี้ครับ เพราะว่ามีอยู่ส่ำนี้แหละครับ มีทุนอยู่ส่ำนี้
บ่
ครับ รอบนี้ มันก็ลองเบิ่งครับ หาเทื่อเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ
พอดีมาพอดี พระอาจารย์ว่าสิไปลาว
สิไปลาว โอ้ ค่ารถรอบที่แล้วไปเช็คมา 52 บาท
อีหลี ไปอีหลี
ฮะ
สิไปวันที่ 20
สิไปลาววันที่ 20 ไปลาววันที่ 20 อ๋อ ค่ารถเท่าไหร่ครับบัดนี้
ไปจริงนี่นี่
อ๋อ
เพราะว่าจะไปกับพระมหากลางป่า
อ๋อ อันนี้คือไปจริงๆ ไปลาววันที่ 20 ไปอันไหนเนาะครับ รอบนี้
จากพระมหากลางป่าเพิ่นชวน
อ๋อ
กับชวนกับอาจารย์เลสังลุยว่าซั่น
ครับ อ๋อ เพิ่นก็เลยชวนมา พระอาจารย์ไปอยู่แม่นบ่ครับ
ว่าสิไปอยู่นั่นล่ะ ก่อนสิเข้าพรรษา
อ๋อ แม่นอีหลีตัวละเนาะ เพราะว่าสิ้นเดือนก็เข้าพรรษาแล้ว
สิ้นเดือนเข้าพรรษาแล้ว
อุ้ย พระอาจารย์ คันพระอาจารย์ไปลาว ไปหลายมื้อบ่ครับ
5 มื้อนี่ ประมาณ 5 มื้อ
ปาดโธ่ แล้วคนมีโชคสิอยู่จั่งใดบาดนี้ครับพระอาจารย์
เนี่ยอยู่กับพระอาจารย์นั่งอยู่เนี่ย เพิ่นอยู่วัดอยู่ตัว
อยู่กับพระอาจารย์ปริศนาบ่ครับ เอ้ย อยู่กับหลวงตาปริศนา โอ้
ว่าสิขี่เครื่องไปพุ้น มีบ่
ขี่เครื่อง
เครื่องไปลาว
เครื่องกะสิ รถเครื่องซะแล้วครับอาจารย์ <laughs> มันมีเครื่องบินไปบ่แม่นบ่ครับ
915 บาท ค่ารถ โอ้ ค่าเครื่อง
ค่าเครื่อง อ๋อ โอ้ย ไปลาวไกลๆ นึงคือค่าเครื่องแพงนะครับ
จักแล้ว
915 บาท จะไปวันที่ 20 ไปกับอาจารย์เล่ แล้วก็พระมหากลางป่า
เพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะ เพราะว่าไปหาพระมหากลางป่าได้มื้อนี้
ครับ
ก็มา ไปเยี่ยม ไปเที่ยวลาว
ครับ
สัก 5 มื้อนี่
ก่อนเข้าพรรษานะครับ ไปช่วงก่อนเข้าพรรษา แต่ว่าพระมหาเพิ่นก็ไปบ่อยอยู่นะครับเนาะ
ก็เคยเข้าพรรษาแล้วก็คือสิบ่ได้ไป ก็สิไป ครับ งวดนี้ก็สิงวดสุดท้ายนี่ติ
ผมเห็นรูปที่พระมหาเพิ่นลงในเพจเนาะ อันนั้นเขื่อนอีหยังครับพระอาจารย์ ที่น้ำสีเขียวๆ งามๆ หั่นแหม
นี่แหละว่าสิไปหม่องนี้แหละ
เขื่อน มันเขื่อนน้ำงึมบ่ครับ
แม่น
ป๊าด น้ำคือมางามคัก
นี่ก็ที่แรกว่าไปผาป่าน่ะ ว่าสิพาไปหม่องนี้แหละ หม่องนึงน่ะ
อ๋อ ตอนที่ไปผาป่ามาหันว่าจะไปนี่
อุบัติเหตุเกิดขึ้น อุบัติเหตุก่อน
ครับ อ๋อ โอ้ ผมก็เสียดาย เสียดาย
โอ้ บรรยากาศดีตัว
ครับผม โอ้ อุ้ย ลืมพระอาจารย์ครับ
ยัง
ผมสิขอลากลับส่ำนี้เด้ครับบัดนี้
เอาก็กลับตัว บ่ให้นอนนำดิ
ควายบ่ทันได้ออก
เออ บ่ให้นอนนำดอก
ตอนนี้กำลังสิ 6 โมงแล้ว
จังว่าตัว
โอ้ย
อันน่ะ ค่าเครื่องไปลาว 915 บาท
ครับ ขี่เครื่องไปเนาะ อ๋อ ครับผม เอากะ ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ ครับผม
สาธุ
สาธุ นมัสการครับ
คันมีหยังเกี่ยนก็สิโทรหาดอก
ครับผม
เออ